สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกธรรมบรรยายของหลวงพ่ออำนาจโอภาโสกันนะคะ วันนี้เราจะมา สำรวจเรื่องสภาวะจิต การจัดการกับอุปสรรคทางใจ แล้วก็หนทางสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นตามแนวทางพุทธศาสนาค่ะ เราจะมาดูกันว่าไอ้การฝึกความคิด ความใส่ใจเนี่ย โดยเฉพาะที่ท่านเน้นให้ทำใจสบายอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์5หรืออุปสรรคที่มันกั้นความสงบของใจเราได้ยังไงบ้างนะคะ ประเด็นแรกเลยที่น่าสนใจมาก คือที่ท่านย้ำว่าพูดแต่เรื่องสบายใจ คิดแต่เรื่องสบายใจ ฟังเผินๆเหมือนไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ทำไมล่ะคะ การที่เราทำใจให้ชินกับความรู้สึกสบายๆแบบนี้มันถึงสำคัญนัก โดยเฉพาะกับการละนิวรณ์5ที่ท่านว่า
ครับ คือ การฝึกให้จิตมันคุ้นเคยกับความสบายใจ หรือสภาวะที่เป็นกุศลเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราเองเลยครับ พอเราจดจ่อกับความคิดดีๆ เรื่องดีๆ ใช่ไหมครับ จิตมันก็จะไม่ค่อยถูกดึงไปง่ายๆอะครับกับความคิดลบหรืออกุศลที่มันเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือเป็นการป้องกันไม่ให้ใจเราเข้าไปปรุงแต่งต่อให้มันวุ่นวาย เศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ยครับ หลักการนี้มันช่วยรับมือกับนิวรณ์5เลยตรงเลย
นิวรณ์ห้านี่คือ
ครับ ก็พวกความพอใจในกาม ความพยาบาท ความหดหู่เสื่องซึม ฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัย พอใจเรามันสงบสบาย นิวรณ์พวกนี้ก็ เกิดได้ยาก แล้วก็ยังมีเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตายที่เรียกว่าจุติจิตนะครับ ถ้าเป็นกุศลก็เชื่อว่าจะนำไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือปฏิสนธิที่ดีด้วยครับ
ในคำสอนยังพูดถึงคนที่ปฏิบัติ2แนวทางด้วยใช่ไหมคะ คือกลุ่มที่ใช้ศรัทธานำกับกลุ่มที่ใช้ปัญญานำ มีเปรียบเทียบว่ากลุ่มศรัทธาเหมือนลูกเชื่อฟังพ่อแม่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง อันนี้ช่วยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ คือศรัทธาในที่นี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงายนะครับ แต่เป็นความเชื่อมั่นที่มีเหตุผลในรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คำสอนเปรียบว่า แม้ศรัทธาอาจจะดู ไม่ได้เฉียบคมปรุดปาดเหมือนปัญญา แต่มันก็เป็นทางหนึ่งที่พาไปสู่ความหลุดพ้นได้เหมือนกัน
เหมือนเด็กเชื่อพ่อแม่
ใช่ครับ เหมือนเด็กที่เชื่อคำเตือนพ่อแม่ว่าไฟมันร้อน ก็จะไม่เอามือไปจับไฟ ถึงแม้ตัวเองจะยังไม่เคยโดนลวกก็ตาม คืออาศัยความเชื่อมั่นในคำสอนเป็นเครื่องนำทางไปก่อน ซึ่งก็ปลอดภัยแล้วก็ถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน คือ แม้จะมีแนวทางต่างกันไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญก็คือ ใครจะละกิเลสได้หมดจด แล้วก็ถึงเป้าหมายได้ก่อนกัน ไม่ได้จะวัดว่าวิธีไหนดีกว่ากันโดยตัวมันเองหรอกครับ
อืม น่าคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศรัทธานำหรือปัญญานำสุดท้ายก็ไปที่เดียวกัน ทีนี้จากเรื่องแนวปฏิบัติมาถึงอีกเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ท่านเน้นมากๆ คือเรื่องผัสสะ การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกับสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยค่ะ ที่ท่านถึงกับบอกว่าสัตว์โลกเดือดร้อนเพราะผัสสะบังหน้า การเข้าใจเรื่องผัสสะเนี่ยมันจะช่วยให้เราคลายทุกข์ได้ยังไงคะ
ครับครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ คือการทำความเข้าใจธรรมชาติของผัสสะนี่แหละ เวลาที่ตาเราเห็นรูป หูได้ยินเสียง หรือใจเราคิดอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย การรับรู้พวกนั้นนะครับ มันเป็นแค่สิ่งอื่นที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ใช่ครับ มันไม่เที่ยงเลย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นอนัตตา การที่เราเห็นตามความเป็นจริงแบบนี้บ่อยๆนะครับ มันจะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทานในสิ่งต่างๆ ลงได้ รวมถึงความอยากหรือตัณหาที่ทำให้เราทุกข์ด้วย
อ๋อ
ลองนึกภาพตามก็ได้ครับ พอเราเห็นจริง ๆ ว่ารูปสวยๆ เสียงเพราะๆ หรือแม้แต่ความรู้สึก สุข ทุกข์ที่เกิดเนี่ย มันอยู่กับเราแป๊บเดียวเอง พึ่งพามันถาวรไม่ได้เลย จิตมันก็จะเริ่มคลายความยึดจิตในสิ่งเหล่านี้ เหมือนเราค่อยๆ ปล่อยวางจากที่พึ่งที่ไม่มั่นคง ซึ่งก็คือขันธ์ห้าหรือส่วนประกอบของชีวิตเราเนี่ยแหละครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แล้วจิตมันก็จะน้อมไปหาที่พึ่งที่แท้จริง ที่มั่นคงกว่า คือความสงบเย็นหรือนิพพาน การเข้าใจผัสสะนี่แหละครับ เลยเปรียบเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขไปสู่การดับทุกข์ทั้งระบบได้เลย
โห ฟังดูเหมือนการเป็นการปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะคะ จากที่เราเคยคิดว่าร่างกาย ความรู้สึกความคิดต่างๆ มันเป็นของเราจริง ๆ จังๆ ก็ค่อยๆมาเห็นว่า เอ้า มันก็เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปตามเรื่องตามราวของมัน พึ่งพามันจริง ๆ ไม่ได้ พอเห็นแบบนี้บ่อยๆ เข้า ก็คงไม่อยากไปยึดไปเกาะมันเหมือนเดิมแล้ว งั้นสรุปจากการคุยเจาะลึกคำสอนครั้งนี้ ก็คือการฝึกใจให้ชินกับความสบาย ไม่ปรุงแต่งเรื่องร้ายๆ แล้วก็หมั่นพิจารณาประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาทางทวารทั้ง 6 เนี่ย ให้เห็นตามจริงว่าเป็นแค่สิ่งอื่นที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ ทั้งสองอย่างนี้ก็นับเป็นแนวทางสำคัญในการเดินทางข้างในเพื่อความพ้นทุกข์เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และคำสอนนี้ก็ยังให้กำลังใจด้วยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนมีศักยภาพที่จะเข้าถึงสภาวะอันประเสริฐ หรือโลกุตรธรรมอยู่แล้วในตัวเอง เพียงแต่ว่ามันถูกบดบังไว้ด้วย อุปสรรคอย่างนิวรณ์แล้วก็ความไม่รู้หรืออวิชชา โดยเฉพาะความไม่รู้ในธรรมชาติของผัสสะนี้เองครับ ก็เลยอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ให้ลองไปพิจารณากันต่อว่า ในเมื่อหัวใจสำคัญคือการมองเห็นสิ่งต่างๆ เป็นเพียงสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วเนี่ย ลองกลับไปทบทวนดูสิครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ย มันยังมีความยึดถือหรือความเข้าใจผิดอะไร เกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆ ที่เราอาจจะต้องกลับมามองมันใหม่ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นบ้างหรือเปล่าครับ